ท่ามกลางวิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมัน ทำให้ตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็สะท้อนภาพว่าเศรษฐกิจที่หยุดชะงักนะครับมันจะทำให้นำไปสู่ภาวะถดถอยนะครับการว่างงานสูงขึ้นนะครับแต่ภายใต้ภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสในการลงทุนหลายๆอย่าง นะครับ ท่ามกลางวิกฤตของโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเราจะได้เห็น ภาพของบริษัทที่มีผลประกอบการที่โดดเด่นกลับขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ไปสอดคล้องกับวิธีการดำเนินชีวิตนะครับจากการที่ต้องทำงานอยู่กับบ้านหรือต้องการที่จะเว้นระยะห่างจากสังคมนะครับเราจะเห็นว่าผลประกอบการของพวกทีวีออนไลน์นะครับดูหนังออนไลน์อย่าง Netflix นะครับปรับตัวดีขึ้นนะครับเราเห็น online payment เราเห็นพวกบริษัทอีคอมเมิร์ซนะครับที่ผลประกอบการขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างโดดเด่นนะครับซึ่งเทรนด์ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นหลังจากโควิดไปเนี่ยก็ยังจะคงอยู่ต่อไปนะครับเนื่องจากว่าวิถีชีวิตนี่มันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเราสามารถจะตอบสนองกับกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ กองทุน MFC Global Focus เป็นกองทุนที่จะเข้าไปลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวนะครับคือกองทุน Columbia Threadneedle Global Focus นะครับก็จะเป็นกองทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นคุณภาพนะครับที่มีการเติบโตสูงซึ่งลักษณะจุดเด่นของกองนี้ก็คืออยู่ที่การกระบวนการในการคัดเลือกหุ้นนะครับที่เน้นการลงทุนในหุ้นที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับสามารถจะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน นะครับซึ่ง performance ที่ผ่านมาของกองทุนเนี่ยก็จะสามารถทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตัวดัชนีหุ้น MSCI World นะครับซึ่งเป็นหุ้นทั่วโลกอยู่สูงถึงประมาณเฉลี่ย 5% ต่อปี จุดแข็งของการลงทุนของ Threadneedle นะครับก็คืออยู่ในแง่ของกระบวนการในการคัดเลือกหุ้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการคัดเลือกที่เน้นหุ้นของบริษัทที่มีสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระยะยาวนะครับด้วยความได้เปรียบที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นความได้เปรียบที่เกิดมาจากต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับหรือมีความได้เปรียบในแง่ของความเป็นเจ้าตลาดนะครับไม่มีใครสามารถจะมาสร้างตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาทดแทนได้นะครับแล้วก็รวมถึงพวกสิทธิบัตรนะครับไม่ว่าจะสิทธิบัตรยาหรือว่าสินทรัพย์ทางปัญญาต่างๆนะครับที่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายนะครับอันนี้คือจุดในที่ Threadneedle ทำได้แล้วก็สามารถที่จะ quantify หรือสามารถที่จะประเมินความได้เปรียบเหล่านี้นะครับเพื่อมาใช้ในการตัดสินใจในการลงทุน